ค่ะยินดีต้อนรับลูกเสือ สำรองจากชั้นป.3 นะคะ มาสู่ลูกเสือสามัญค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
อาคารกาสลองค่ะเก่งมากอยู่ที่อาคารกาสลองค่ะหนูจะพาไปค่ะนักเรียนจะต้องอาสาไม่ใช่ชี้
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับ ลูกเสือสำรองนะคะที่ได้ เป็นลูกเสือสามัญในวันนี้นะคะ ก็ มีความยินดีและ ดีใจกับนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ ค่ะ
เรียบอาวุธ ตามระเบียบผับ วันนี้นะคะ มีลูกเสือใหม่ มาเข้าประจำกอง ของกองลูกเสือโรงเรียนบ้านสันผักหวานนะคะ วันนี้ลูกเสือใหม่เนี่ยมาหรือยังนะคะกอง ตรงลูกเสือเมือง มาแล้วหรือยังคะ
มาแล้วครับ เมือง
มาครับ อยู่ครับ
ก็แสดงความยินดีกับลูกเสือสำรองที่ได้รับ ประจำกองเข้าลูกเสือสามัญด้วยนะคะ ก็อยากให้ลูกเสือสามัญที่ได้รับ ใหม่ก็ปฏิบัติตามกฎของลูกเสือจะได้มีวินัยฝึกความมีวินัย ด้วยค่ะ
วันนี้ กองลูกเสือโรงเรียนบ้านสันผักหวาน รับลูกเสือใหม่เข้าประจำกอง เจ้าจะให้คำมั่นสัญญาได้หรือไม่ว่าคำมั่นสัญญาของเจ้านั้น ว่าอย่างไร
คือข้าพูดอะไร แล้วข้าจะต้องทำเหมือนปากที่ปากพูดทุกอย่าง
เจ้าได้เข้าประจำกองลูกเสือ สามัญโรงเรียนบ้านสันผักหวาน และ เป็นสมาชิกผู้หนึ่งของลูกเสือโลกนะคะ
ลูกเสือก็ไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมา มือขวาใจของรบกัน มือขวาใจของรบกันยื่นซ้ายออกมาพลันจับมือจับมือ จับมือนั้นหมายถึงมิตรเหมือนญาติสนิทควรคิดยึดถือ ยิ้มด้วยเมื่อเราจับมือ ยิ้มด้วยเมื่อเราจับมือเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน ลูกเสือก็ไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมา มือขวาใจของรบกัน มือขวาใจของรบกันยื่นซ้ายออกมาพลันจับมือจับมือ จับมือนั้นหมายถึงมิตรเหมือนญาติสนิทควรคิดยึดถือ ยิ้มด้วยเมื่อเราจับมือ ยิ้มด้วยเมื่อเราจับมือเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน
กอง ตรง กับหลังหัน วันทยา วุฒิ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระเจริญใช่โยใช่โย ใช่โย เรียบอาวุธ ตามระเบียบหัก รองผู้กำกับตรง กับหลังหัน กองตรง วันนี้นะคะก็เป็นอันว่า กองลูกเสือโรงเรียนบ้านสันผักหวานนะคะได้รับลูกเสือใหม่เข้าประจำกองลูกเสือสามัญ โรงเรียนบ้านสันผักหวานประจำปีการศึกษา 2554 แล้วนะคะ กอง ตรง กอง แยก